ทำเจ็บไปโอเคหนึ่งสองสามเจ็บไปเจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมด หมดแบบให้เหมือนมีคนผลักหมดเออให้หมดแล้วก็หมดอีกทีนึงก็ได้ หมดไม่หมด หมดกำลังจะเสียยืดตัวหน้าเสียใจ ไปกว่าพลิกข้อพลิกศอกไปกว่านี้อันนี้ อ่ะต่อไปอ๋ออันนี้หนูมันจะนี่หนูพลิกหนึ่งรอบ ไม่ยากหรอกต้นจับเบาๆจับจับเหมือนเขาเป็นอ c เซสซอรี่เรา นั่นแหละต้นใช้ข้อมืออย่างเดียวเยี่ยมเอามาแค่นี้ก่อน ซีเรียสแค่นี้อ่ะหนึ่งสอง go เจ็บมาทุกวัน ก็เลยหมด หมด
ก็เล
เลยหมด
ยหมด
หมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่า
กว่านี้
กว่าต้อง กว่า
ไปกว่า
นี้
เดี๋ยวนะครูตอนแรกพอมาอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็อย่างนี้
หมด ยาวควักปิด
ควักปิด
พลิกข้อมือหมุนหนึ่งรอบตรงนี้เข้าโอเคต่อ
พลิก ปึ๊บ อันนี้มืออย่างนี้เหรอครับ
มืออย่างนี้มือเหมือนถือกระทา หนึ่งสอง
ได้เลยเต็มที่จะให้ช้ำช้ำไปกว่านี้
ขอ ช้ำช้ำหนึ่งเนี้ย
ช้ำไปกว่านี
อ่ะหนึ่ง้ บางทีเธอทำสวยมากเลยบางทีเธอทำไม่เหมือนเดิมเออบางอันแบบใช่เลยหนึ่งสองสามเดอเดอเดอ เดอ
จะให้ช้ำช้ำไปกว่านี
เดอไปกว่านี้
้ไม่มีทาง
ไม่มีครูขออันนี้ดูนะมันเหมือนเออเจ๋งเริ่มได้ละดีละ แต่ขออันนี้ ไม่ขายอย่างนี้แล้วจะง่าย
ไม่
มี
มี
ทางปัด
โอ้ยนี่ยากอะครู
ไม่เหมือนเดิมแต่แค่ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
นั่นแหละต้นแค่นั้นแหละทำแม่น้ำตาไหลเลยเนี่ย เอาใหม่หนึ่ง
ใครแม่ใคร
สอง ไม่แบบว่า
อ๋อทำได้
ทำต้อง ต้องทำได้แม่น้ำตาไหลเลยหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะเอาใหม่หนึ่งสองสามไม่มี
ไม่ ไม่มีทางนั่นแหละอู้
มันยังหมุนไม่สวยอะครู
สวยแล้วครูครูว่าเองอันไหนไม่ดีครูว่าเอง อย่าคิดเองว่าไม่สวยเดี๋ยวดูเองถ้ามันทุเรศจริงๆเดี๋ยวจะบอกเอาใหม่ หนึ่งสองโก้
ไม่มี
เจ็บเจ็บ
หนึ่ง
สองสาม
เจ็บไปเจ็บมาทุกวันก็เลยหมดหมดกำลังจะเสียใจ
กว่าไปกว่า
ไปกว่านี้
อยาก
อยากจะมีใครก็เชิญได้เลยเต็มที่ จะให้ช้ำช้ำไปกว่านี้ไม่มี
ไม่มีทางเออ อ่ะลองเข้าจังหวะจริง ได้แล้วต้นเอ้ย Intro ยาวเหมือนกันเนาะอันแรกอะ
Intro คนเต้นไหมครู
ฮะ รอเป็นโพสเดี๋ยวจะทำให้
เป็นปี
อาเต้น
ก็ทน
Five six
ห้าหก เจ็บไปเจ็บมาทุกวันก็เลยหมดหมดกำลังจะเสียใจ ไปกว่านี้อยากจะมีใครก็เชิญ
พอ
ได้เลยเต็มที่
อย่าให้บังหน้าเรา
จะให้ทำทำไปกว่านี้ ไม่มีทาง
ไม่มี แค่นั้น ต้นต้องใส่นิดหนึ่งนี่ โอเค เริ่ม choreography แล้วนะต้องจดแล้ววันนี้กันบ้านเปิดตัวข้างบน
เลิศ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวต่อท่านี้ต้นก่อนดีกว่า Come on boy boy
เจมส์เราจะไม่ทะเลาะกันแล้วนะเว้ยโอเคปะ
ดีกันยังเนี่ย
อะไรครูมีเรื่องมีราวรู้ถึงข้างนอกด้วยเหรอ
น้องเตรียมยังเนี่ยน้องอ่ะเป๊ะนะ
วันนี้จะเล่นกับคนดูให้เต็มที่
น้อง
เดี๋ยวจดคำดีกว่าครูเนี่ยนะ
เออเอาบุ๊กก่อน
เจ็บ
เดี๋ยวครูเอากระดาษไปด้วย
อันนี้จับ จับมือเอ้ยจับหมวก จับ เจ็บไป
เออหนูทำกันบ้านไปก่อนมาไทย ร้องให้ครูฟังหน่อยเพลงหนู ร้องเพลงให้เพลงให้หนู